อยาก ขอบคุณเธอที่สอนให้รู้ ถึงคำว่ารัก ว่ามันยากนัก ก็จะรวมตัวกลายเป็นความรัก จะรักจะสู้ หรือว่าจะเป็น รักสาว ขอบคุณใจสาว ที่สอนให้รู้ ถึงความรัก จริง รักสุขแสนหวาน ก็ยิ้มชื่นบานหัวใจ รักสุขซึมเศร้า ก็เงียบเหงายาม เธอจากไป รักอมตะ ก็คือรัก ที่จำฝังใจ ไม่ว่าอย่างไร ก็ขอขอบใจตัวเธอ ขอบใจเธอ ที่สอนให้รู้ ถึงคำว่ารัก ถึงมันยากนัก คำว่ารัก เกินอธิบาย มันเป็นศูนย์รวม หลายอย่างที่มารวมตัว ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องคุณผู้ชมหลังจากที่เราเล่นพอเป็นกระสายเส้น ให้คลายเครียด นะครับ เอาบางสิ่งบางอย่างที่ค้างๆอยู่ในใจถึงจะเป็นเรื่องเก่า หรือเรื่องรักที่ไม่สุขสมหวังก็ อย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่มีสิ่งดีๆให้จดจำมีคำว่ารักเข้ามาทำให้เราได้ จำ อาจจะมีซึมเศร้าบ้างกับรักที่ไม่สมหวังหรือรักที่สมหวัง ก็เราก็มาครับยั้งเล่นก่อนแล้วก็มาทำกิน เพื่อ ต่อชีวิตให้มีลมหายใจกันต่อนะครับเพื่อจะได้มีกำลังนะครับขั้นแรกเราก็มานี่เลยเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่กระเทียมลงไป หรือหอมขาวนะครับ ใส่พริกลงไปโอ้ย เยอะโพด ออกหน่อย ครับ แล้วเราก็นี่ใส่ ผงนัวลงไปเลยครับ ครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ยกขึ้นมา ด้วยพลังแห่งนิ้วแข็งแกร่งนี่ แล้วก็วางมันตักมันลงไปครับเราก็จะกางแล้วก็ โคเลโคเลโคเลหรือตำตำตำนั่นแหละครับ ครับหลังจากที่เรา ตำจนพริกกระเทียม ละเอียด หลาบแล้วตามยุทธวิธี ตำโคกสนั่นดังกระจายโคกเกือบทะลุนะครับ แล้วเราก็มาใส่วัตถุดิบขั้นต่อไป คือมะกอกครับ โอ้มะกอกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราก็ปาดเอาตรงที่มันดีๆครับเนาะ ก็เหมือนกับความจำของเรานี่แหละครับ จำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะครับ สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปจดจำ แล้วก็อย่าไปคุกคีกับมันนะครับเนาะเราก็นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตำสักหน่อยนะครับเพื่อให้ มะกอกเขาหลับๆนิดนึงนะครับเนาะพี่น้อง พูดง่ายๆเรียกว่าเพิ่มความนัวความนัวความนัวมันแตกกระจายมันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเวลาเรากินเข้าไปมันจะได้ นัวๆอยู่ในปากในลิ้นเรานะครับ มาครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวัตถุดิบต่อไปนี่เลย แล้วเราก็ปาด โอ้โหว้าวหลายอย่างให้มีดคมโพด เอาแต่แตงนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับเราตำแตงนะครับเนาะ นี่ แต่มี ตัวแจมนิดหน่อยนะครับเราก็จะปาดลงไปนะครับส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 ับ สับแต่แตงนะครับเหมือนเดิมนะครับเราตำแตงนะครับไม่ได้ลาบเลือดนะครับนิ้วเนื้อเลือดเลือดอะไรไม่ต้องใส่ลงไปนะครับเนาะ เบาไหลอย่าให้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชม รักสุดหัวใจ รักที่ฉัน ให้เธอ อยากให้รู้ไว้นะเออ ว่าเป็นรัก ที่มาจากใจ ไม่ใช่ รักเล่น หรือเพียงรักหวังฝัน แต่มันคือรักนิรันดร์ ที่ฝังคาใน ใจ ไม่ใช่ รักมั่นคง แต่มันเป็น รักอมตะ ที่ฝังคาใจ ที่จำไว้เป็นเรื่อง ราว ว่าคนอย่างฉัน ครั้งหนึ่ง นั้นเคยรักเธอ นะครับ นี่ครับ รักอมตะ เก็บไว้ มีเรื่อง ราว ว่าสอง เรา มันเคยรักกันตริงตริง ไม่ใช่ รักเธอ ที่เรา รักเธอข้างเดียว อย่างน้อยนะเรือ เราก็เคยรักกัน นะครับ แหมครับก็เริ่มจะเศร้าไปแล้วอย่าไปเศร้าอย่าไปเศร้าอย่าไปเศร้าครับเมื่อเราหลังจากที่เราสับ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 นะครับ สับแตงนะครับเว้นนิ้วไปแล้วนะครับโอ้โห นะครับ รักมีเรื่องราว เขาเรียก รักในตำนาน ที่คนเราขา เหมือนความรัก ของพระราม รักของ หนุมาน ที่ตามรักเธอจนตาย เพราะส่วนหนึ่งของ ร่างกาย นั้น มันเป็น ของเธอ เลยเป็นรักในตำนาน ผูกพันถึงความ ห่วงใย จนฟ้าดินสลาย ยังเราขานไม่ลืม นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่น้ำปลาร้ากาแม่อุ้ยเคี่ยวมาบอกว่าอร่อยแล้วก็จัดลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะมาการโคเลโคเลโคเลนะครับ มาเบิงเบิงมาดมชมกันชัดๆครับคุณผู้ชมพี่น้องนี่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 โอ้ยอุ้ยวันนี้ไม่ล้นครกนะครับวันนี้ไม่ล้นครก ว้าว กลิ่นความนัวของปลาร้าขึ้นมานะครับ ปลาร้าที่ใครว่าเหม็น แต่มันแฝงไว้ด้วยความแซ่บความนัวนะครับ ด้วยความอร่อยของอาหารพื้นบ้านของเรา เกิดจากการถนอมอาหารนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่เราก็จะมาพบกับวัตถุดิบต่อไป นี่ครับวัตถุดิบต่อไปของผมก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่าร้ายแย่ให้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อึมครึม ไม่ต้องมัวดำน้ำ นึกเนื้อไม่ออก ในเพลง แค่เอ่ยคำว่ารักเธอ เสนอให้เธอได้เห็น ได้ยินได้ฟัง จะรักไม่รักช่างเธอ ดีกว่ารักเงียบเหงา รักไม่บอกเขาให้ฟัง เธอเลยไม่รู้ ว่ารัก รัก รักฉัน รักเธอ จะรักใคร ใคร ก็บอกให้เขารู้เธอ ว้าวนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแค่นี้นะครับเต้าหู้เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมพ่อพี่น้องความแซ่บความนัวของเราก็ จัดการเทออกนอกครกนะครับโอ้โหตอนอยู่ในครกดูเหมือนน้อยๆนะครับพอเราเทออกมาแล้วไงมันล้นถาดนะครับ รักเธอจนร้น เหมือนอาหารในจาน ที่ทำมากมาย หวัง เพียงเธออิ่ม นี่ครับคุณผู้ชม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับหน้าตาน่ารับประทานไหมอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับ ไปครับเราจะพบกับเมนูกันต่อไป ครับปาก็มาเมนูต่อไปนะคุณผู้ชมใส่น้ำมันลงไปแล้วใส่กระเทียมทุบลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะการ ครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ นี่ การไข่ใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็จะการ คนๆเคลียร์ๆคุยๆลงไปเข้ากันนะครับเราจะการใส่เต้าหู้ลงไปครับ ครับผม แล้วนะครับเต้าหู้นี่ผม นึ่งแล้วนะครับนึ่งแล้ว นี่จากนั้นเราก็จะมาใส่นี่ลงไปนะครับ ความรักของฉัน มันเป็นรักเข้าเส้น อยากให้เธอเห็น รักฉัน เข้าเส้นจริงจริง เข้าเส้นหัวใจ ที่รักเธอ แบบหลงงมงาย รักไม่สนใจ ว่าใคร เขามองต่างกัน ใครว่าฉัน นั้นมัน ไม่เจียมใจ โอ้แม่สามวัย ฉันรักเธอด้วยใจนี่ครับเราก็จะใส่ลง นี่ รสดีลงไปหน่อยนึงครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะคนๆกันต่อนะครับ นี่เราก็ใส่น้ำลงไปสักหน่อยนะครับให้เส้นเขาสุกนะครับ พอไม่พอนะครับเส้นแค่นี้ไม่พอนะครับกลัวไม่พอเราก็จะใส่ลงอีกนะครับกินทั้งวันเลยนะครับเช้ากลางวันเย็น มื้อเช้ามื้อกลางวันจะรวมกันนะครับ โดดแล้วก็โดดไปอีกทีก็มื้อเย็นเลยนะครับ นี่ เราก็จะคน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 โคเลโคเลโคเลไป นะครับ ครับก็รักมากมายเลยนะครับน้องแหม เหมือนความรักของผม เหมือนกับ ผัดบะหมี่ในกระทะน้อยๆนะครับ ที่ผัดเยอะแต่ว่ากระทะน้อยนะครับ ครับแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วย ซีอิ๊ว ขาวนิดนึงครับ ตามด้วยนี่เลยครับ ซีอิ๊วดำหน่อยนึงครับ จากนั้นเราก็โคเลโคเลโคเลนะครับ ครับ ก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ก็รัก ทุรักทุเล เหมือนผัด บะหมี่ ในกระทะแน่นอน คุยเคลียลำบาก เข้ากันยากเย็นเต็มที แต่อย่างดี อย่างน้อยก็มีความรัง นะครับนะนี่อย่างน้อยก็ยังเป็นความรักนะครับถึงจะเป็นรักที่อาจจะทุลักทุเลนะครับนะ เขาเรียกรักทุรักทุเล ขาดขาดคืนคืน มึง ดำดำดำ นึกเนื้อครับนึกเนื้อ อุ้ยนะครับ นี่ครับนี่เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาพอแค่นี้พอนะครับ จากนั้นเราก็จะการตักไข่จานลงไปนะครับ แล้วก็ไปบอกครูบาอาจารย์นะครับโอ้คนซีอิ๊วดำยังไม่เข้ากันเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะครับกินได้แล้วครับกินได้แล้วครับ กินง่ายอยู่ง่าย เพื่อประทังชีวิตครับ ว้าวว้าวเอาเยอะๆไปเลยครับ มื้อเช้ามื้อกลางวันรวมเดียวกันนะครับ นี่ครับ ตักราดลงไป วันนี้เราจะเสริมโปรตีนและวิตามินด้วยเต้าหู้กับไข่นะครับ นี่ครับ กินนะครับเราก็จะตักเลย เช้ากลางวันก็เอาเยอะๆหน่อยนะครับเนาะ เย็นก็ให้เหลือนิดเดียวครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อาหารของผม นี่คุณผู้ชมให้ผมกี่คะแนนดีนะครับ ช่วยให้คะแนนผมด้วยการกดไลค์รัวๆกดไลค์รัวๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามา กดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับทิดโยด้วยนะครับ มาครับเราจะไป ถวายข้าวพระพุทธอาหารพระพุทธบอกครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ อาหารขึ้นโต๊ะถวาย สมเด็จพระมารพระเจ้าแล้วนะครับถวายพระพุทธแล้วนะครับบอกครูบาอาจารย์เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ กดหัวใจรัวๆเพิ่มขวัญและกำลังใจเพิ่มการให้คะแนนให้กับผมทิดโยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้ครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนจงดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็ฝนฟ้าตั้งเข้ามาอีกแล้วมืดครึ้มอีกแล้ววันนี้ ก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะ ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจรัวๆให้ด้วยนะครับ พบกับผมคลิปหน้าต่อไปครับ